สวัสดีครับ คลิปนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการการทำคลินิกโดยตรงนะครับ แต่ว่าผมมีตัว item ผมเรียกว่ามันผมเรียกว่ามันเรียกมันว่า item ก็แล้วกันนะครับ ที่ไว้สำหรับคนแบบผมนี่แหละ คนที่ไม่ได้ทำงานอยู่กับพื้นที่ที่ตัวเองไปทำคลินิก แต่ว่าก็อยากจะใช้รถไฟฟ้า โดยที่ไม่ได้ติดตั้ง wall charge ไว้กับคลินิกเลยนะครับ ผมจะเดินทางกลับบ้านไปกลับคลินิกเนี่ยทุกวันวันละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลได้อยู่ครับ แล้วคราวนี้ผมเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าไง เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยผมใช้รถน้ำมัน ซึ่งค่าน้ำมันในการเดินทางต่อเดือนเนี่ย ถ้าช่วงไหนผมขับตัว Toyota Revo ผมก็จะใช้น้ำมันอยู่ประมาณสัก หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน ต่อเดือน ย้ำว่าต่อเดือนนะครับ ซึ่งค่าน้ำมันระดับ หมื่นห้า หมื่นหกพัน เนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยสำหรับผมนะครับ ดังนั้นถ้าเรามาทำคลินิกแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าเดินทางแบบนี้ทุกวันทุกเดือนเนี่ย มันทำให้กำไรที่เราได้จากการทำคลินิกเนี่ยมันลดลงไปเยอะเลยนะครับ เอาเป็นว่าคราวนี้พอผมเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้า ลองดูว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมผมสรุปให้ฟังว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมใช้ค่าเดินทางหรือว่าค่าค่าชาร์จไฟ ผมไม่ได้ขับรถน้ำมันเลยนะครับ ค่าชาร์จไฟเดือนที่แล้วเดือนตุลาคมทั้งเดือนเนี่ยผมจ่ายค่าชาร์จไปประมาณสัก สี่พันห้าร้อย บาท ซึ่งต้นทุนเนี่ยมันหายไปไปเยอะเลยนะครับหนึ่งในแค่หนึ่งในสามจากจากที่เคยใช้รถน้ำมันเลย และคราวนี้นะครับผมก็ไม่ได้ติด wall charge ไงนะฮะแต่ผมผมเลยลองไอเดียไอเดียหนึ่งโดยใช้ตัวสายชาร์จฉุกเฉิน เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เลยครับ นี่สายชาร์จฉุกเฉินของผมนะครับ ที่เขาแถมมากับตัวรถ Chery วี ยี่สิบสาม นี่ผมใช้ตัวสายเนี่ยนี่ครับ เสียบเข้ากับตัวเต้าเสียบของคลินิกเลย โดยที่ไม่ได้ใช้ wall charge ผมเริ่มเสียบชาร์จเนี่ยตอนบ่ายตอนบ่ายสามเลย สิบห้านาฬิกาผมเริ่มเสียบชาร์จ ในตัวรถ วี ยี่สิบสาม ของผมเนี่ยมันมีแบตเตอรี่อยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เวลาเดี๋ยวผมดูเวลานิดนึง ตอนนี้เวลาอยู่ที่ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าหลังจากที่ผมชาร์จแบบฉุกเฉินแบบนี้จากแบตเตอรี่ตัวรถมี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากเสียบชาร์จตั้งแต่บ่ายสามเดี๋ยวผมไล่เวลาให้ดูนะครับบ่ายสาม อ่า สี่โมง ห้าโมง หกโมง ทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ใช้เวลาไปแล้ว สี่ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ ไปดูกันว่า ตัวรถของผมเนี่ยมัน ได้พลังงานคืนกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผมขับมาถึงเนี่ยผมดูที่หน้าจอมันแสดงสถานะว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ สี่ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับ รถอาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารถ ผมเนี่ยมันเป็นรถสีดำ อ่ะ มาที่หน้าจอครับ นี่ ตอนนี้นะครับหน้าจอของผม แสดงสถานะแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะทางที่วิ่งได้คือ สองร้อยยี่สิบแปด มีกำลังไฟกำลังไฟที่เข้าตัวรถนะครับก็คือ สองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ แล้วก็กระแสชาร์จไฟชาร์จก็คือ เก้า แอมป์นะครับแรงดันไฟฟ้าขนาดชาร์จ สองร้อยสิบหก โวลต์นะครับ นี่ แล้วก็ ตัวนี้ ผมตั้งไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมันคำนวณให้ผมว่า ผมต้องใช้เวลาอยู่ที่ สิบห้า ชั่วโมง สามสิบสาม นาที ระดับแบตเตอรี่ของผมจะไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ ผลของการใช้สายชาร์จฉุกเฉินกับตัว Chery อี วี ยี่สิบสาม กับไฟ หม้อไฟผมหรือว่าแอมป์เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะครับ ไม่ใช่ ห้า แอมป์ ตอนนั้นผมผมทำคลินิกก็ก็ให้เขามาติดตั้งหม้อเป็น สิบห้า แอมป์ ก็ได้ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ เดี๋ยวขอยกเตียงออกมานิดนึงสำหรับคนที่ ใช้รถไฟฟ้าแล้วไปทำงานอีกที่หนึ่งที่ไม่ได้มีวอลชาร์จที่ไม่ได้มีจุดชาร์จรถไฟฟ้าใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงพื้นที่เขาที่เราอยู่นะครับก็ลองใช้สายชาร์จฉุกเฉินแบบนี้ ถ้ามีเวลาเปิดคลินิกแบบผมสี่ชั่วโมงครึ่งหรือว่ามากกว่านั้นซึ่งผมเปิดแต่ละวันมันมากกว่านั้นอยู่แล้วแหละถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นวัน วันธรรมดาวันราชการเนี่ยผมมาถึงที่นี่ตอน สี่เอ่อตอนห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งเปิดเรียกว่าเสียบชาร์จแบบนี้ไปจนถึงประมาณสามทุ่มห้าโมง อ่า หกโมง อ่าทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอยู่ประมาณนี้นะครับกำลังไฟก็จะอยู่ได้ ได้มากลับมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าพอให้เราขับเคลื่อนตัวรถไปยังจุดชาร์จตามสถานีชาร์จรถไฟฟ้าทั่วไปซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็จะไปชาร์จที่ พี อี เอ นะครับเพราะว่าแถวนี้ไม่ไม่ได้มีจุดชาร์จที่เป็นของปตท.หรือว่าของแบรนด์อื่นนะครับมีจุดของ พี อี เอ อยู่ใกล้ๆอยู่ที่ปั๊มบางจากปกติผมก็ชาร์จที่บางจากทุกวันนะครับก็ถือว่าอีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง และคราวนี้ เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าต่อไปนะครับถ้า ไม่เกิดปัญหาหรือว่าข้อผิดผิดพลาดอะไรเนี่ย ผมอาจจะย้ายที่ทำงานหรือว่าได้ย้ายที่ทำงานก็มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของผมด้วยแหละนะครับว่า ผมสามารถที่จะสอบได้ไหมผมก็จะย้ายอาจจะย้ายที่ทำงานมาใกล้ๆกับที่เปิดคลินิกแบบนี้แหละจะได้แบบไม่ต้องไม่ต้องเที่ยวอะไรมากมายนะครับก็หวังว่าอาจจะมีตังค์เหลือเยอะมากกว่าตอนที่อยู่บ้านประจำนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเรื่องนึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งในอนาคตต่อไป ถ้าสมมติว่าผมมาอยู่ที่เนี่ยนะครับแล้วก็มีโอกาสบางวันบางคืนหรือว่าบางบางช่วงเวลาที่อาจจะใช้คลินิกเนี่ย อาจจะมีห้องสำหรับนอนของตัวเองด้วยแล้วก็ลองชาร์จแบบไม่ติดตั้ง wall charge แบบเนี้ย ว่าชาร์จตั้งแต่ตอนเปิดเริ่มเปิดเปิดคลินิกห้าโมง ห้าโมง ห้าโมงครึ่งเนี่ยไปจนถึงเช้า มันก็ น่าจะใช้เวลา เกือบเกือบน่าจะเกือบสิบหกชั่วโมงได้อยู่ ถ้าคำนวณตามตัวเลขอัตราการใช้ไฟแบบนี้นะครับสิบหกชั่วโมงผมก็น่าจะ ได้อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือ นั่นคืออนาคต แล้วก็ ถ้าไม่ติดตั้ง wall charge นะในในกรณีนั้นกรณีนั้นนะครับแต่ว่าถ้าติดตั้ง wall charge ก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งส่วนจะติดตั้ง wall charge มันก็ต้องเปลี่ยนเรื่องของมิเตอร์เป็น สามสิบทับร้อยใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะต้องมีการเดินวงจรสอง ก็อีกหลายอย่างอยู่นะครับก็ค่อยค่อยว่ากันในในอนาคตต่อไปแต่ผมได้ ทดสอบด้วยตัวเองแล้วแหละว่าการใช้ เนี่ยสายชาร์จฉุกเฉินแบบนี้ ติดกับตัว วี ยี่สิบสาม ก็สี่ชั่วโมงได้แบตเตอรี่กลับมาอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า พอนะพอไปพอมาได้อยู่ถ้าเกิดได้ชาร์จตั้งแต่ ช่วงเย็นจนถึงเช้าเนี่ยมันก็จะได้ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการทำคลินิกก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับมีเวลาแค่นี้แหละเล่าให้ฟังนิดหน่อยสวัสดีครับ